หนักพิกัด 124 ปอนด์ครับไปติดตามชมครับยกที่ 1 ครับ
ธนาชัยจำนงสับมือแล้วครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับทีมงานบอสบ็อกซิ่งเวิลด์ครับคุณเถลิงอยู่บำรุงนำทีม PR เรียบร้อยครับตลอดการ จนถึงวันแข่งขันวันนี้นะครับ สมานชัยแดงครับขาวผ่อง น้ำเงิน ดูจะลอยกว่านิดนึงครับรูปร่างของขาวผ่อง ทักทายก่อนเลยครับ แม่ฝนฟ้าก็เป็นใจ ไม่มีโปรยปลาย บรรดา เป่ามนเป่าคาถาแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
อ่ะ
วันเกิดพี่สุพิษนี่แม่ของแรงเหลือเกินครับ เทไม่หยุดเลยนะ
<laughs> อ่ะ178 เซนติเมตรครับขาวผ่อง ผลงานสร้างชื่อทุกคนน่าจะทราบดีนะครับ ต่อยในการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยพลิกชนะการชัยจิตเมืองนนท์ครับ แล้วก็นี่เคยพลิกชนะเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยมาแล้วครับ3ไฟหลังชนะคะแนนเพชรชวนชมแพ้คะแนนพรายพยัคฆ์ล่าสุด แพ้คะแนนนะครับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินครับ ส่วนทางด้านของสมานชัยนะครับ3ไฟหลังแพ้คะแนนคีรีหลวงชนะน็อกยก3ยอดขุนพลครับครั้งล่าสุดพลิกแพ้ก้องศักดิ์สอสาตาครับ เอาละครับวันนี้ล่องใต้ครับสมานชัย ยืนใกล้ๆครับช่วงชก โครงสร้างรูปร่างอาจจะแตกต่างกันนิดนึงครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับ เอาละครับโดนเตะขาเจาะยางครับโดนทักทายแรงแล้วนะครับทางด้านของขาวผ่องศักดิ์วินโยครับ ลูกศิษย์ของเล็กนครศรีนะครับ เนี่ยครับโอ้ยเวทีมันลื่นคุณจะชัย
ลื่นหรือขาอ่อนครับ มีอยู่สองอย่างครับ
<laughs>
ไม่ลื่นก็ขาอ่อนแล้วครับอาจจะเกร็งๆอยู่นิดหน่อยครับ
โอ้โห บางไก่หัวเราะเลย
ผมว่าลื่นขาอ่อนมากกว่าบางไก่ยิ้มเลย
<laughs>
เกร็งไปหน่อยครับเกร็งไปหน่อยครับครับ เริ่มจะรีแลกแล้วอ้าวแก้เกี้ยวแก้เขินครับเมื่อสักครู่ หวดขาไปเรื่อยครับสมานชัย ค่ายนี้นี่เน้นเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการอยู่แล้วนะครับคนรุ่นใหม่ครับเสียตั้มเสียไก่ ได้พีอีทไปอีกคนหนึ่งเนี่ยแข็งแรงมากครับคุณปกี้
ครับมาค่ายทีเบมยิมนี่ครับมีแต่สูงสูงนะครับนี่คือหนึ่งเดียวคนนี้นะครับของค่ายทีเบมยิมที่ไม่ถึง165เซนติเมตรนะครับนอกนั้นเขา170 178 180หมดเลยทีเดียวครับเรามาดูเกมการ ชกของสมานชัยนะครับทีมงานครูอีทถือว่าเป็นครูมวยนะครับที่สอนมวยได้เข้มข้นเลยทีเดียวครับ ติดตามชมครับ ขนาดขาวผ่องนะครับนี่สูงยาวนะครับ ดูจังหวะเข้าไปยกที่ 1ครับ สืบเข้าไป มาเดินเข้าไปครับมาทับยังไม่ออกวุธ ตลาดก็ยังไม่เปิดราคานะครับเอ้าหมดยกที่ 1ครับ
เริ่ม 18:15 นาทีแล้วครับเวลาใหม่ ไปดูสุรชัยใส่กับคีรีหลวงนะครับชาญยุทธอัดกับเพชร9ล้านหยกขาวฟาดกับฉลามขาวครับเปิดหัวด้วยสายเลือดขยี้เพชรคีรีครับคุณเป๊กกี้
มาเกมกำลังเดือดเลยทีเดียวครับยก2ครับเปิดฉากขึ้นมาครับ ขาวผ่องตั้งรับนะครับ มวยประเภทสูงยาวนะครับ มาดูจังหวะของเขานะครับรอที่จะสวนแล้วครับอาศัยใหญ่ครับ วันนี้มาล่องใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับจัดให้แฟนๆได้ชมเลยทีเดียวคู่นี้อยู่ในน้ำหนักพิกัด รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับกำลังจะขึ้นเลยทีเดียวเอ้า สมานชัยครับมาทีมงานเสี่ยตั้มมากันแบบขนมาแบบ full team นะครับเอาเดินเข้าไปครับเตะเจาะยางเข้าไปทิ้งพับนอกครับ ขาวผ่องตั้งรับรอสวนอยู่ เตะไปทีครับ
โอ้ย ก้มหลบครับแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับทางด้านของสมานชัยครับ เอาละครับขาวผ่อง โอ้ยเจอหมัดซ้ายอีกแล้วครับ อย่ากระพริบตานะครับท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสด อยู่หน้าจอในเวลานี้ครับ เว็บไซต์ของ R2B แล้วก็มวยสด .com นะครับ หนักๆแรงๆครับทางด้านของสมานชัยครับจัดให้แล้วครับ ยกที่2เท่านั้นครับเอาแล้วครับขาวผ่อง เครื่องติดแล้วนะครับค่อยๆขยับแล้วครับ รายนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นจอมพลิกล็อกอีกหนึ่งคนแล้วครับ ท่านผู้ชมดูดีๆครับ
ยังยิ้มหวานอยู่นะครับขาวผ่อง ต้องบอกว่าสอสมหมายนาทีนี้นี่ขายดียิ่งกว่าทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ ทีมงานนี่ติวเข้มเลยครับ แม็กจันดีเงาะบางกะปิสิทธิ์ปากพนังทอนตื่นเต้นพี่กบควรกดนี่แม่ ต้องคอยทำการบ้านอย่างทียิบแล้วครับเอาครับ ขาวผ่องยิ้มไปชกไปครับสบายๆนะครับ ยังไม่เครียดกับเกมครับ ออกไม่ออกออกไม่ออก แม่สงสัยจะชอบขาวผ่องสิทธิชูชัยครับ
มา นี่ชุดพันธมิตรแดนใต้นะครับให้แฟนๆได้ติดตามชมขาวผ่องศักดิ์พินโยครับครั้งสุดท้ายนี่เบียดมากับ ไพรถน้อยศรีสุวรรณโยธินนะครับมาเสียปลายเอ้าเดินเข้าไปครับจังหวะจับในขึ้นเข่าซ้ายมายิงจรวด RPG เข้าไปก่อนตีเข่าขวาไปทิ้งจังหวะกดเข่าไปทิ้งกระทุ้งเข้าไปครับ
เอาละครับถึงอาวุธแล้วนะครับ ของจริงมาแล้วครับทางด้านของขาวผ่องครับ ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เอาละครับน่าสนใจแล้วครับเกมแบบนี้ครับ สมานชัยแข้งขวาเตะสูงเกินไปครับ เล่นของสูงแล้วครับ ตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้นี่ต้องบอกว่ายืนกันหมด
ภาษามือภาษาก็ไม้มาแล้วเป็นภาษาที่สื่อสารกันรู้เรื่องนะครับ ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับเอาครับว่ากันต่อครับ ความเห็นอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่าคนมวยนี่สามัคคีครับ ฝนตกไฟไหม้น้ำท่วมนี่บริจาคแบบไม่ต้องขอใบเสร็จเลยครับ
เอาละครับมานี่วันนี้แฟนมวยทั่วทุกสารทิศนะครับมากันที่สนามมวย สนามกีฬาเทศบาลเมืองม่วงงามอำเภอศรีหนครจังหวัดสงขลานะครับเอ้าหักเข้าไปทีนึงครับมาสมานชัยนี่ใช้เหลี่ยมหักพลิกเกมสวยครับคุณแจ๊ดครับ
เอาละครับถึงตัวแล้วครับทางด้านขาวผ่องครับ วงในตีได้ไม่ได้ครับ เอาละครับแม่ กระตุกเหลี่ยมนิดเดียวครับสมานชัย เสียเดชเดชเพชรสีทองนะครับมาถึงแล้วครับหมวดดับลำปางโบสำโรงครับดอกฝิ่นแล้วก็อีกหลายๆคนเลยครับตอนนี้ เอาละครับถึงตัวแม่เนี่ยครับโดนพลิกเหลี่ยมอีกแล้วครับ อ้าว ขาวผ่องครับ โดนกระตุกล้มลงไปลุกขึ้นมาเดินต่อครับ สมานชัยต่อยในเกมรับครับเอาละครับเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับ มา เปิดเกมเดินชนแล้วครับทางด้านของขาวผ่องนะครับหมัด 1-2 ครับ ของหนักของแรงแม่ เนี่ยครับเจอช็อตนี้เข้าไปแก้ไม่ตกเลยครับทางด้านของขาวผ่องครับ
เหลี่ยมทรงต้องได้ด้วยนะครับมวยไทยองค์ประกอบ5ยก แต่ว่าขาวผ่องนั้นประเภทดับเครื่องชนครับ เดินบี้เดินอัด ต้องระวังเหลี่ยมพลิกลูกกระตุกของสมานชัยครับ ตีตีตีโดนหักไปแล้วต้องเริ่มใหม่ครับคุณเป๊กกี้
มาเกมเปิดเกมชนเข้าไปครับระยะประชิดครับหายใจลดต้นคอเลยทีเอาโดนระวังเอาขึ้นเขา RPG ไปทีครับต่อใต้น้ำแทงเข่าไปทิ้งกดเข้ามากระทุ้ง มาเกมกำลังเดือดเลยทีเดียวครับตอนนี้ขาวผ่องเปิดเกมลุกเข้าใส่แล้วครับ ไม่รอช้า ระยะประชิดเข้าไปหน่อยเดินเข้าไปครับขาวผ่องถีบ มา สมานชัยนี่รอจังหวะสองนะครับใช้เหลี่ยมอยู่ดูครับโอ้ยลงดานประตูครับมาอัดเข้าไปเต็มๆเอาขาวผ่องกดมากระชากตีเข่าขวาดีครับคุณแจ๊ด
เอาละครับยังอยู่ที่วงในครับสามเหลี่ยมมุมกลางครับมุมระฆังครับเอาละครับ ช่วงท้ายๆปลายยกแรงอีกแล้วครับขาวผ่องครับ แม่เจ้าวินซีครับ กลับมาดังที่ช่องเจ็ดสี ลุ้นเชียร์อยู่ด้านล่างนะครับเจ้าวินซีเกียรติเจริญชัยครับ เอาละครับเข่าขวา เสียบเข้าไปเจอตั้งกำแพงหน้าเข่าซ้ายครับ ทำได้ดีครับแต่ว่าต้องมีช็อตต่อเนื่องด้วยคุณเจ้าชาย
ต้องฉายให้เป็นชุดนะครับ ทีเดียวนี่เอาไม่อยู่นะครับสมานชัยนี่คล่องนะครับ นี่ครับวางแข้งวงนอกอ้าวแม่ เขียนคิ้วทาปากเรียบร้อยแล้วครับแม่เอาใส่ให้เต็มที่ครับ ไม่มีใครเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตนอกจากตัวเองครับบนเวที อย่าไปหลงเหลี่ยมอย่าไปเชื่อครับ มั่นใจในตัวตนเอาใส่ไปครับ มีหน้าที่ต่อยต่อยไป ไม่ต้องมองอะไรทั้งสิ้นครับ ถ้าไม่ใช้กรรมการครบจน5 ยกก็ไม่แน่ธนาชัยยอดเยี่ยมครับลูกนี้
แม่ระยะได้ครับทิศทางได้น้ำหนักต้องได้นะครับขาวผ่องเดินเข้าไปกระทุ้งเข่าซ้ายอีกทีครับจังหวะกดในมาแต่ว่าสมานชัยนี่ก็โต้ทุกเม็ดเหลือเกิน เกมเดือดเลยทีเดียวครับตอนนี้แฟนมวยทั่วทุกสารทิศครับโอ้ยมาทุ่มภาพจับหักครับคุณแจ๊ด
เอาละครับเข้มข้นเร้าใจแล้วนะครับเดินต่อครับ ล้มได้แล้วก็ต้องลุกให้เร็วเลยครับทางด้านขาวผ่องครับ ถึงตัวครับตีได้ไม่ได้เจอสมานชัยตั้งกำแพงหน้าไว้ครับขวางเอาไว้นะครับ เชื่อว่าต่อจากนี้ไปครับ น่าจะดูเดือดเลยครับ เอาละครับขาวผ่อง แข้งขวาพลิกออกมาครับสมานชัยเลือกออกแบบเน้นๆเลยครับ เลือกออกแบบเน้นๆเลยครับ เดินต่อครับขาวผ่อง
นี่แหละครับขอให้จัดให้ดีครับ อยู่เหลือบไหนมุมไหนก็คนมาเชียร์มาดูครับมวยไทย เหมือนรสชาติอาหารครับ อร่อยอยู่ในป่าคนก็เข้าไปชิมแม่ เอาละครับ เริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้วครับคุณเป๊กกี้
มามวยมันๆนะครับแฟนมวยทั่วทุกสารทิศครับวันนี้มาร่วม ศึก Happy Birthday คุณสุพิษพิทักษ์ธรรมกันนะครับยกที่4ขาวผ่องครับเปิดเกมชนเข้าไปดีอัดเข้าไปเดินเข้าไปครับบุกครับมาจังหวะตั้งรับตั้งกำแพงหน้าไว้สมานชัยมาป้องคนตัวเหลือร้ายเลยทีเดียวคุณแจ๊ด
ได้เสียวแล้วครับได้ไซได้บิดแล้วนะครับ ต้นยกปลายยก ปลายยกจะเป็นอย่างไรครับน่าสนใจครับ ช่วงท้ายๆปลายยก4ครับ แข้งขวาหลุด สมานชัยถอยมา เอาแล้วครับขาวผ่องขาขวาตีเข้าไป
สุดสุด สุดสุดครับ ถ้าเย็นจะร้อน หรือหน้าน้ำร้อนจะเย็นครับเอาแล้วครับไปอยู่ล่างอีกแล้วครับขาวผ่อง แม่ ทำมาทำมานี่สะดุดหกล้มอยู่เรื่อยครับ โอ้โหหลายตลบแล้วครับคุณเป๊กกี้
มาตั้งไปตั้งมานะครับทับโอ้ยโดนเข้าไปดักแทงอีกทีเอาจากพลิกสถานการณ์แบบพลิกไปพลิกมาจนกลับเป็นพลิก18ตลบเลยทีเดียวครับ เกมกำลังดูเดือดครับมวยมันๆต้องศึกกลุ่มพลังใหม่ครับเอาติดตามชมครับเอาโอ้โห แม่ดอกนี้เข้าโกเลยทีเดียว
โอ้โห เอาละครับสมานชัยครับ ยังคงต่อยในเกมรับเหมือนเดิมครับช่วงท้ายปลายยก4ครับหมดยกครับหมดยกเดี๋ยวกลับมา
โอ้ โห ดูเหมือนหางคิ้วซ้าย
แต่คุณนกมาเมื่อคืนแล้ว
ก็บอกแล้วพี่สุพิษอยู่ที่ตำแหน่งเก่าอดีแล้ว อ้าวไปบนเวทีครับ
เดี๋ยวต้องกลับมาเป็นอธิบดีใช่ไหม
เดี๋ยวกลับไปใหม่กลับไปใหม่ กลับไปเป็นอธิบดีเลยครับบนเวทีครับยกสุดท้าย3 นาทีสุดท้ายครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดครับหงทอง .com ครับ ลอตเตอรี่ออนไลน์ฉลากราคา80 บาทครับโอเพ่น365เว็บเชียร์กีฬาชื่อดังแล้วครับ มวยสด .com เว็บไซต์ของ R2B ครับบนเวทีครับเอาแล้วครับ เจอโจทย์ยากแล้วครับทางด้านของขาวผ่องครับแม่แล้วไฟนี้ซ้อมกับเสกสรรด้วยครับเอาแล้วครับเข่าขวาตีเข้าไป ยังมีเวลาครับอยากทำอะไรต้องรีบเลยครับ ยังมีเวลาครับในการที่จะพลิกเกมครับ
ยังไม่สิ้นเสียงระฆังสวรรค์ยังเปิดรับอยู่นะครับ ศิษย์ปากพนังบอกว่าภาษามวยฝนตกในเสื้อแล้วท่านต่อเหงื่อแตกซิกๆแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเกมก็เดือดเลยทีเดียวครับนี่แหละครับเปิดหัวคู่แรกนะครับศึกเบิร์ธเดย์พิทักษ์ธรรมซุปเปอร์ไฟท์นะครับที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองม่วงงามเกมมันๆขนาดนี้ครับแฟนมวยทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวครับติดตามชมครับ สมานชัยกับขาวผ่องครับในช่วงของนาทีสุดท้ายครับเอาเกมบุกเข้าไปครับ พลังกำปั้นเอา จังหวัดเข้าไปจับตีครับมาแต่ว่า สมานชัยนี่พยายามที่จะปิดเกมนะครับ
มา เนี่ยครับต้องถึงตัวครับแม่ จะรัดล่างเอาไว้ครับทางด้านครับอ้าวพลิกมาเข่าซ้ายตีได้ครับ เวลายังมีครับ เวลายังมีครับสมานชัยพลิกมายืนอีกมุมหนึ่งแล้วครับ เอาแล้วครับแข้งขวาเตะแล้วตั้งเตะแล้วบังเตะแล้วคาเลยครับขาวพองพลิกมาเข่าซ้ายเสียบเข้าไป ไล่ทันไม่ทันครับ
สุดๆไปเลยครับนี่เป็นคู่ที่สองครับ แม่ เขาบอกว่าถึงน้ำถึงเนื้อครับ มาทั้งเลือดมาทั้งเข่ามาทั้งแข้งเอา ซอยไปเรื่อยครับขาวผ่อง แต่ว่าตีแล้วจะมีเสียงเชียร์ตีแล้วจะเข้าตากรรมการหรือเปล่าครับคุณเปกกี้
ครับแหมคู่แรกนี่มันขนาดนี้นะครับคู่ต่อไปนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวครับอเล็กจิตเมืองนนท์กับเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับเอาแม่เบียดก็ไปทีครับนาทีท้าย
ทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับเดินต่อครับขาวผ่องแค่ขวาอุ้ย โอ้โห
หาเรื่องหาเรื่องหลบอย่างนี้มันหาเรื่องเสียไก่เสียตั้มนี่แม่หัวใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มแล้ว
ต่อครับแข้งขวา ขาวผ่อง ลุดหมัดขวาวงได้เข่าขวาเสียบเข้าไป โอ้โหอีกแล้วครับ
โอ
หัว้ใจจะวายครับ ตามต่อครับ กับเวลาที่เหลืออยู่ครับยังไงครับขาวผ่อง
อ้าวต่างคนต่างพอใจแล้วอ้าว มาแล้วครับสตอเผาน้ำพริกกุ้งเสียบมาแล้ว จบแล้วจบแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วจบจบจบครับรอสักครู่ครับ
กรรมการดาราชัยจำนงนะฮะรับใบคะแนน จากกรรมการท่านที่หนึ่งไปที่ท่านที่สอง มาที่สมรักสมมาตรแล้วไปที่ น้ำเงินครับโอ้ย
ขาวผ่องครับ
ขาวผ่อง
ขาวผ่องพลิกมาชนะคะแนน